คำถามในนี้นะคะหลวงตา การสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิเนี่ยค่ะ ต้องสวดบ่อยแค่ไหนคะ ต้องสวดกี่รอบคะ
โอ้โห ถามดีมากแล้ว <laughs> สวดทุกครั้งที่จำได้ สวดเมื่อไหร่ก็ ห่างจากความรู้สึกไม่ดี แล้วก็บันทึกกำลังจักรพรรดิ ถ้าคนอายุมากๆนะ จะเข้าใจเรื่องการสวดมนต์ภาวนา คนที่เรียนอาคมนั่นแหละท่านว่าพวกเรียนอาคมพวกสักพวกอะไรเนี่ย อย่าลืมว่าเขาต้องบริกรรมตลอดเวลานะ บริกรรมจนจิตเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกับ คำบริกรรมมาถึงจะใช้ได้นะฮะ ถ้าเราบริกรรมนานๆเข้า จิตเราเป็นเนื้อเดียวกับจักรพรรดิล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น อันดับแรกคือ <laughs> นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ นึกอะไรก็ได้นะ เพราะมันเป็นกระแสเดียวกันกับ จิตเรา เป็นกระแสเดียวกัน มันมีหมออยู่คนหนึ่งนะฮะตอนนี้ยังบวชอยู่เลยนะฮะ หมอพุทธินัยฮะ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูนะฮะ หมอ ตอนที่อยู่ธนาคารด้วยกันนะเขาอยู่ห้องพยาบาลนะฮะ <laughs> หมอได้กินน้ำมนต์ประจำ ยานะฮะแจกคนป่วย หมอกินน้ำมนต์ <laughs> ตอนนี้เขาบวชอยู่นะฮะ บวช อยู่ปีละที่ฮะ จำพรรษาปีละที่ไปเรื่อยๆฮะไปทั่วประเทศ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากอายุยืนนะฮะ มันสวดมนต์ เราสวดทุกครั้งเราห่างจากอารมณ์ทางโลกนะฮะความรู้สึกทางโลก เราต้องเข้าใจความรู้สึกทางโลกนะฮะ มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายนะฮะตั้งแต่เราปฏิสนธิในท้องนะฮะ เกิดมาเนี่ย เราก็มีความรู้สึกทางโลกตลอดเวลา ต่อให้เราเรียนทางโลกสูงขนาดไหนก็คือโลกท่านบอก เวลาตายกำหนดไม่ได้แล้วไปไหนไม่รู้เรื่องเลย คนที่กำหนดได้คือคนที่ห่างจากความรู้สึกทางโลกแล้วกระแสจิตอยู่ในธรรมะ อยู่ในกระแสของธรรม ก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ ศาสนาพุทธพิสูจน์ได้ทุกเรื่องนะฮะ พิสูจน์ได้ทุกเรื่องนะ หลวงตาเจอพระหลายองค์นะฮะบางองค์ไม่เคยเข้าท้องเลยฮะ เกิดกับคนโดยตรงเลยฮะ เกิดกับคนตายโดยตรงเลยฮะ เดี๋ยวนี้ยังมีหลายองค์นะ สุดยอดนะ พุทธศาสตร์สุดยอด คุณจะเรียนพุทธศาสตร์ก็คุณต้องมีฐาน คือกรรมฐาน ไม่ใช่เรียนหนังสือนะฮะไม่ใช่อ่านหนังสือไม่ใช่ ถ้าเราห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆ เราอยู่ในบทที่เราบริกรรม จะเป็นบทไหนก็ได้นั่นคือธรรมะ เราจะรับความรู้สึกของบทนั้นได้นะฮะ มันเป็นธรรมชาตินะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราหมั่นสวดมนต์บ่อยๆ เราก็ไม่ต้องกลัวละไอ้ตายท่านบอกไม่กลัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวในการเกิด เพราะมันเป็นธรรมชาติ เกิดตายเป็นธรรมชาติ มันไม่ต้องเสียเงินเลยท่านว่าไม่ต้องเลยฮะ ง่ายๆด้วยท่านว่า เองกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนนี่ก็สวดมนต์นะ ก็สวดตามที่ท่านบอก ตั้งสมัยเจอท่านนั่นแหละ จนถึงวันนี้นะฮะ ตั้งแต่อายุ33หรือ34ตอนนี้70กว่านะฮะ74แล้วฮะ ไม่มีวันไหนไม่สวดฮะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นความเคยชิน เราจะสังเกตความเคยชินของตัวเองนะฮะทุกคนรู้นะฮะ ชินเรื่องอะไร บางคนชินเรื่องรสเนี่ยนะฮะ ถ้าลองกินดูแล้วนะ ถ้ารสไม่ถูกลิ้นแล้วกินไม่ลง นั่นคือความเคยชิน บางชินเกิดจาก อารมณ์ฉุนเฉียว นั่นคือชินนะฮะ มันทำลายธาตุท่านบอก มันทำลายธาตุ บางคนเสียงมาก็โกรธแล้วนั่นคือ ฟันธงได้เลยอายุสั้น โกรธทุกครั้งอายุสั้นทุกครั้งเพราะจิตมันควบคุมธาตุอยู่ ควบคุมธาตุอยู่ ผู้ที่ฝึกจิตจนเหนือธาตุอย่างที่หลวงตาว่านะฮะ ที่เคยเจอท่านนะ สุดยอดเลยฮะ เปลี่ยนแปลงธาตุเองได้ด้วย นี่คือพุทธศาสตร์ ท่านอยากแล้วท่านอยากให้เราเข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์นะ ท่านจึงให้เราสวดมนต์นอนที่ไหนก็สวดให้หลับ นอนที่ไหนก็สวดให้หลับ นอนที่ไหนก็สวดนอนที่ไหนก็สวดถามว่า ในอนาคต มันจะฝันร้ายไหม ไม่มีนะฮะ ปกติ เกิดมาเคยรู้ว่าหลับเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้หรอก แต่ถ้าสวดในรู้นะฮะ เวลาฝันก็รู้นี่คือฝันนะฮะ นี่คือการควบคุมตัวเองนะฮะ ตัวเองก็คือจิตนั่นแหละ สิ่งที่เราทำท่านบอก เองทำอะไรก็ตามในโลกเนี้ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม <laughs> มันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตเป็นตัวบันทึก จิตเราเป็นตัวบันทึก ถ้านึกมานะฮะ ทุกเรื่องนะฮะ ถ้าเราไม่นึกมันมาไหมไม่มา ง่ายๆนะไม่ยากหรอกพูดถึงเพราะฉะนั้นถ้าใครสวดมนต์บ่อยๆนะฮะ ชีวิตนี้นะ ต้องการอะไรได้หมดเลย นี่เรื่องจริงนะฮะ อยากอะไรอ่ะ ได้นะฮะ ว่าไงไม่ใช่มีอะไร
การที่เราสวดมนต์นะคะหลวงตาจะช่วยภพภูมิอื่นได้อย่างไรอะคะ
ทำไมอ่ะ ลองสวดดูทีอย่ากลัวนะผีอ่ะ ผีมันไปจากคนนะฮะ อย่าลืมว่า เวลามันออกด้วยความทุกข์เนี่ย มันเป็นวิญญาณนะฮะ มันเห็นหมดเลยนะ ตัวเองทำอะไรไม่ในโลกเห็นหมดเลยนะฮะ เพราะไม่มีรูป <laughs> เห็นหมดแล้วฮะ <laughs> มันเห็นเราสวดมนต์เนี่ย มันไม่น้อมมาเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้นะ
หมายถึงพอตายเป็นวิญญาณปุ๊บอะค่ะเห็นหมดเลยว่าเราทำดีหรือทำไม่ดีเงี้ยเหรอคะ
ถูก เห็นหมดแหละ
เห็นทั้งที่ยังตกภูมิงี้เหรอคะ
ใช่ ก็มันเป็นวิญญาณไม่เห็นได้ไง ไม่ชี้ไม่ เคยเจอผีเข้าคนไหม ไปดูคนประทับทรงไหม นั่นน่ะ เขารู้อดีตรู้หมดละ แม่ชีมีแฟนกี่คนเขารู้หมดละมีลูกกี่คนรู้หมด เพราะเขามองหน้าแม่ชี มันก็เป็นภาพขึ้นแล้ว เพราะไอ้ตัว memory ไงตัวบันทึกไง แต่ถามว่าพรุ่งนี้รู้ไหม ไม่มีทาง <laughs> พรุ่งนี้ยังไม่ทำอะไรเลย ไม่มีข้อมูลเลย มองดูทั่วไป เหมือนกันหมดฮะ อยากเป็นหมอดูไหมล่ะ ฝึกสวดมนต์เนี่ย แก่มาเนี่ยอาชีพที่ง่ายที่สุดเลย แล้วทำเงินได้มากที่สุดเลย อย่าหลงก็แล้วกันถ้าหลงแล้วมันจะเพี้ยน หลงอ่ะหลงเข้าใจไหมหลง <laughs> หมอดูเมืองไทยใหม่ๆแม่นทุกคน พอติด ติดแล้วก็ไม่ได้แล้วฮะ ดูไม่ออกแล้ว <laughs> ใหม่ๆดูเพราะเหตุอะไรรู้ป่ะ ใหม่ๆไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆไง พอ ทรัพย์มากขึ้นมากขึ้นไม่แล้วไม่ค่อยทำแล้ว ดูก็ไม่แม่นแล้ว <laughs> เห็นทุกรายนะ
เป็นวิญญาณนะคะหลวงตาวิญญาณเนี่ย สามารถไปที่ไหนได้บ้างอะคะ
วิญญาณเหรอสัมภเวสีนี่เหรอ ไปไหนไม่ได้ไกลหรอก ไปแถวๆนี้แหละถ้าตายแถวนี้ก็อยู่แถวๆนี้แหละแถวอุตรดิตถ์นี่แหละ ไปไกลไม่ได้ถ้าจะไปไกลต้องเกาะไม่ชีไปเกาะคนไป
แล้ววิญญาณชั้นอื่นๆไปได้ไกลไหมคะ
แล้วแต่ ถ้าจาตุมก็ไปได้6 กิโล ประมาณ ดาวดึงส์ก็ไกลหน่อย ดาวดึงส์ไปหมดได้เลยในโลกเนี้ยจะขึ้นข้างบนไม่ได้ ยามมาให้ไม่เห็นเขา เพราะมันไม่ละเอียด ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนพรหมนะพรหมเห็นหมดเลยไม่ใช่ <laughs> เห็นหมดเลยเพราะมันละเอียด <laughs> เข้าใจไหม
แล้วเขาสงสัยต่อว่าถ้าตอนนี้เป็นคนนะคะ พอตายเป็นวิญญาณแล้วจะไปวัดถ้ำเมืองนะยังไงอะคะ
อยู่ที่วิญญาณประเภทไหนอะ ถ้าดาวดึงส์ก็ไปได้นะ <laughs> ถ้าจาตุมนี่นะ ก็เวลาเขาสวดก็ค่อยไปไงไปตามแสงไง เขาสวดเสร็จแล้วค่อยกลับ ถ้าสัมภเวสีนะไปไม่ได้นะไม่ได้ พวกเปรตอสุรกายเนี่ยไปไม่ได้นะ
ถ้าสมมุติไปตายใกล้ๆวัดถ้ำเมืองนะก็จะอยู่แถววัดถ้ำเมืองนะหรือเปล่าคะ
<laughs> มันบอกไม่ถูกนะ มันอยู่ที่ความเคยชินของมนุษย์ที่ตาย ใช่ไหม ความเคยชินอยู่ตรงไหนล่ะ
ตาคะแล้วถ้าเกิดอยากเรียนรู้ วิธีการเกิดวิธีการตาย
ก็หมั่นสวดมนต์เรียนรู้วิชาการเกิดการตายอะ อันดับแรกพิสูจน์ได้ก็คือนอนฝันนั่นแหละ ตัวพิสูจน์ง่ายๆเลย เนี่ยนอนที่ไหน สวดมนต์แล้วหลับทุกครั้งนะใช้เวลาไม่นานพอจะรู้นะฮะ อย่าขี้เกียจนะฮะ เวลาสวดมนต์นะ ปิดโทรศัพท์นะฮะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะปิดเลยนะฮะ ไม่รับนะฮะ <laughs> ไม่ใช่สวดมนต์อยู่กิ้งๆก็รับยังไม่ใช่
ญาติธรรมได้ยินคำว่าการปรับภูมิอะค่ะหมายถึงอย่างไรเหรอคะ
อ๋อ ในหลวงพ่อดูนะอธิบายคร่าวๆนะ ไอ้ที่เราส่งวิญญาณปรับภพภูมิเนี่ย เราไม่ใช่ปรับให้เข้าไปในภูมิที่ดีนะไม่ใช่นะฮะ หลวงพ่อท่านให้ปรับภูมิเฉพาะโดยตรงก็คือเปรตอสุรกายและ สัมภเวสีเท่านั้นนะฮะ ที่ปรับได้ที่เรามาสวดทุกวันเนี่ย เรามาปรับพวกนี้โดยตรงนะ ผู้ที่ได้บุญกับเราก็คือพวกจาตุม ที่เขามาสวดแค่นั้นเอง ไม่ให้เขาเป็นขยะวิญญาณเข้าใจไหมฮะ หลวงพ่อท่านบอก ขยะวิญญาณเนี่ยมันเป็นพิษกับมนุษย์ด้วย มันทั้งดีและไม่ดีนะฮะ ถ้าเราเกิดไปเจอกับวิญญาณที่เคยเป็นกรรมต่อกันเนี่ย ยากนะฮะ มันเล่นเราเลยนะฮะ ตายนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดาตายนะฮะเพราะเราเคยทำให้เขาตายนะฮะ บางครั้งมันผลักให้รถชนก็ได้ ผลักลงตึกก็ได้นะฮะ ผลักได้นะฮะเพราะมีกรรมต่อกันนะฮะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านบอกให้สวดมนต์แล้วก็ห้อยพระไว้ ห้อยพระไว้ บนโบราณเขาจึงห้อยพระ
สวดมนต์ด้วยห้อยพระด้วยอะค่ะช่วยลดกรรมเหรอคะหลวงตา
ลดกรรมมันไม่ลด แต่มันไม่เพิ่ม มันลดได้ยังไงนะแม่ชีกรรมที่เองทำอยู่อ่ะ มันไม่ลด มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมกรรมไม่ดีก็อยู่อย่างนั้นถ้าเราทำกรรมดีเพิ่มอ่ะความดีมันก็เพิ่มเข้าไป เพิ่มความดีมากๆความไม่ดีแม่ชีจำไม่ได้ มันอยู่อย่างเก่า เหมือนกับมีความทุกข์อ่ะใช่ไหมลองคิดดิ โดนทิ้งลองคิดดิน้ำตาไหลอ่ะ ถ้าไม่คิดล่ะ ไม่มา ไอ้ตัว memory เนี่ยนะท่านบอกเอาง่ายๆเลยเนี่ย ผัวเมียอยู่ด้วยกันเนี่ยบันทึกทุกวันเนี่ยลองโกรธกันที5 นาทีก็หมดแล้วล่ะ <laughs> มาได้ยังไงอ่ะ <laughs> ตัวกระแสของความโกรธฮะ มาทันทีเลย นี่คือตัว memory ที่ตัวบันทึกคือกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมยากห่างจากพวกนี้ไม่ยากหรอก ลืมมัน จะลืมมันได้ก็คือ หาที่เกาะ ก็คือกรรมฐานเนี่ย มนุษย์ในโลกเนี้ยตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์แรกองค์ปฐมยันองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้านะฮะ ประมาณไม่ได้ ท่านเอาอะไรไปไม่ได้บอกก่อน เปลี่ยนร่างปั๊บ ไปด้วยความรู้สึกเท่านั้น กรรมนั้นทิ้งไว้ในโลก ซ้อนๆกันอยู่นะฮะ ประมาณไม่ได้หรอกฮะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาพิสูจน์ได้ทุกเรื่องนะฮะ พิสูจน์ได้ทุกเรื่องนะฮะ หลวงตาจึงบอกว่า สมัยที่ออกจากถ้ำใหม่ๆเนี่ย พวกเด็กๆมันอยากไปเรียนหนังสือนะหลวงตาบอกทุกคนนะ อย่าไปเรียนเลยฮะ เรียนโลกเนี่ยอย่าไปเรียนเลย ยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ยเรียนสูงมากเท่าไหร่ ยิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่านั้น ยิ่งฆ่ากันมากเท่านั้น ถามว่าคนเรียนสูงๆกันนั้นต่างประเทศที่มันทำอาวุธที่อะไรนะ ไม่ใช่ตาสีตาสาไม่ใช่คน เรียนสูงทั้งนั้นนะฮะ เราไม่รู้นะฮะ โดนหลอกนะฮะ ถ้าเราไม่สวดมนต์นะฮะท่านบอก แม้แต่เองกินเองนอน เองเดินทางไปไหนก็ตาม เป็นพิษทั้งนั้นในยุคนี้ท่านว่า โดยเฉพาะอาหาร น้ำ ลมหายใจ เป็นพิษหมดเลย ถ้าเองอยาก รอดชีวิตโดยเฉพาะโรคระบาด โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจพวกนี้นะ เองสวดมนต์ไปเรื่อยๆ ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆกินอะไรมองแล้วก็แผ่ ให้สัตว์แผ่ให้วิญญาณแผ่ให้พืชพวกนี้กิน ในอนาคต ความรู้สึกจะเกิดทันที มองปั๊บเนี่ย ไม่กิน มีความรู้สึกทันทีจะไม่กิน และจะไม่ไปจะไม่ทำ มันจะบอกทันทีเลย แม้แต่คนคุยกันนะ เราจะ จับคลื่นได้เลย นี่โกหกนี่หลอก แน่นอนนะ ความรู้สึกล้วนๆนะฮะ นี่คือพุทธศาสตร์จริงๆนะ ปลอดภัยจริงๆไม่ต้องไปฝึกอะไรเลย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทท่านบอก นี่เรื่องจริงนะฮะ แต่น่าเสียดายในยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่เห็นค่าของการ สวดมนต์ภาวนานะฮะ ไป เน้นในการเรียนมากเกินไปโดยเฉพาะนักบวช เรียนมากเกินไป ตั้งแต่สมัยไหนแล้วฮะ ห่างจากการสวดมนต์ภาวนานะฮะ ยากจะเข้าใจนะฮะ ยากจะเข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์ด้วย ยากจะเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดด้วย ยากนะฮะ ท่านบอก <laughs> เองจะใหญ่ยังไงเองจะสวยเองจะรวยเองยังไง หนีไม่พ้นหรอกฮะตาย ตอนที่เองตายนั้นเองไปไหนแค่นั้นเองฮะ ถ้าเองอยากเกิดเกิดตายตายมีประโยชน์แล้วก็ นี่แหละกรรมฐานนี่แหละ ในอนาคตเองจะเอาสวยขนาดไหนก็ได้หล่อขนาดไหนก็ได้ ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ทั้งหมด ตำแหน่งในโลกของวิญญาณตำแหน่งโลกมนุษย์เนี่ยมันเกิดจากมนุษย์ ทั้งนั้นแหละท่านว่า ไม่มีใคร <laughs> เอาอะไรไปได้หรอกท่านบอก ไปแต่ความรู้สึกนะ ความรู้สึกนี่แหละ <laughs> ในโลกวิญญาณถ้าความรู้สึกไม่ดีมันตกภูมินะท่านว่า เพราะฉะนั้น <laughs> มนุษย์ต้องการอะไร ไม่มีอะไรมาก ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหาร แล้วก็เตรียมตัวที่จะต้องเปลี่ยนร่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากระจายใจไปจริงๆนะ โรงพยาบาลเนี่ยงบประมาณลดลงเยอะนะ10 ปีข้างหน้าพูดถึง เนี่ย นี่เรื่องจริงนะฮะ แต่เราทำไม่ได้ฮะ ทำไม่ได้เลยฮะ บางคนไม่มีความเชื่อเลยฮะ ไม่มีเลยเพราะยังไม่พิสูจน์เลยไม่เชื่อแล้ว มันก็ช่วยไม่ได้นะฮะ ช่วยไม่ได้ อ้าวมีอะไรไม่ใช่มีอะไร
หลวงตาคะ เคยฆ่าสัตว์หรือฆ่าคนค่ะจะเป็นเพราะอุบัติเหตุหรือว่า ตั้งใจก็ตามเนี่ยค่ะจะทำยังไงอะคะ
อ้าวทำไมอ่ะก็อย่าไปนึกถึงมันดิ มันเป็นอดีตแล้วอ่ะ ใช่ไหม สวดมนต์ไปเรื่อยๆใช้ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ใช้การสวดมนต์ใช้การแผ่เมตตาก็คือพรหมวิหาร ใช้การบันทึกบุญใช้การเปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีให้ดี เพราะอารมณ์ไม่ดี ธาตุก็ไม่ดี ถ้าอารมณ์ดีธาตุก็ดีไม่ต้องกินยาเลย พวกฤาษีดาบสในป่านักบวชกินยาที่ไหนไม่กินนะ เขาปรับด้วย จิตฮะเพราะจิตมันควบคุมหมดนะควบคุมทั้งธาตุเลยฮะ <coughs> คนที่มีความรู้พิเศษนะสามารถจะเปลี่ยนธาตุได้นะ โรคน้อยนะฮะ มีทุกคนนะโรคใครไม่มีไม่มีแต่น้อยฮะ ไม่มากโรคบางโรคมันปรับด้วยธาตุได้ดินน้ำไฟลม ใช้ธาตุไฟธาตุลมปรับก็ได้ โรคบางโรคไม่ได้ ต้องกินยาโดยใช้ยาสมุนไพรบางครั้ง
กรรมทั้งหมดอะค่ะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีที่เราเคยทำอะค่ะหลวงตา มันก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่แต่มันมา ลองแม่ชีสวดไปนานๆเข้าแล้วจิตเบา จิตเบาๆจิตสบายอะ จิตเบาจิตสบายคือจิตไม่รำคาญนั่นแหละท่านว่า ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงถึงรำคาญก็ไม่นานนะโอเคเลยท่านบอก นั่นก็ จุดเริ่มต้นของพุทธศาสนาแล้วท่านว่าจุดตรงเนี้ย ถ้าเราอยากจะทำอะไรเนี่ย เราก็รู้ว่าจะทำอะไร โลกด้วยธรรมด้วยนะฮะ ทั้งโลกและทั้งธรรมด้วยเพราะจิตมันเบา เวลากำหนดจะทำอะไรกับพิจารณากลับไปกลับมามันก็จะพิจารณาออกมันไม่มีคลื่นรบกวนนะ ไม่มีนะมันเบา จิตเบาคือจิตพรหมท่านบอก ถ้าเราฝึกอีกหน่อยเนี่ยมันก็นิ่งแล้ว ควบคุมไม่ได้แล้วฮะยิ่งเป็นกำหนดเวลาแล้วฮะ คือจะฝึกฤทธิ์ก็ได้แล้วฮะ จะสร้างบารมียังไง ก็คิดออกแล้ว ไม่ใช่พุทธศาสตร์เน้นเรื่องทานนะไม่ใช่นะ <laughs> ทานมันเป็นหนึ่งในบารมี10ทานและบารมีมัน1 ใน 10แต่กรรมฐานที่ท่านให้เราฝึกเนี่ยมันควบคุมทั้งหมดเลยอะ ถ้าเราไม่มีทรัพย์ เราจะสร้างบารมีอื่นไม่ได้หรอก <laughs> บารมีสร้างบารมีใดบารมีหนึ่งมันก็เป็นลูกโซ่กันนั่นน่ะ <laughs> อันนี้ท่าน พูดถึงคนที่เกิดมาสร้างบารมีอย่างเราท่านเนี่ยเกิดมาจะเพื่อจะปรับคลื่นของการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมล่ะ คลื่นของความทุกข์ความสุขมันมาจากไหนอ่ะ ใช่ไหมถ้าเรามีทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่ทุกข์ ที่จิตเราอย่างเดียวธาตุมันก็ทุกข์ด้วย ถ้าเรามีความสุขธาตุมันก็สุขด้วย ทุกวันนี้คนทำร้ายตัวเองฮะทำร้ายตัวเอง เพียงแต่ลมนี่ก็ยังทุกข์แล้วบางคนถึงกับฆ่าตัวตาย ลมเฉยๆนี่นะ ลมคือเขาพูดเนี่ย ทำให้ฆ่าตัวตายทำให้ โหวุ่นวายไปหมดเลย คือบังคับไม่ได้เลย จริงไหมแม่ชี <laughs> แล้วจะให้ทำไง ช่วยไม่ได้ฮะ ถ้าอยากอายุยืนก็ท่านก็บอกแล้วไง ให้มันห่างจากอารมณ์ความรู้สึกทางโลกบ่อยๆ โดยเฉพาะคนมี ครอบครัวนะฮะ โดยเฉพาะมีครอบครัวนะฮะ ท่านแนะนำว่า เวลาออกจากบ้านมา ให้สละซะ เวลาออกจากรถก็สละรถ สละบ้านสละลูก มีคนเดียวตัวคนเดียวคือเวลาตายก็ตายคนเดียว ไม่ได้นำลูกเมียตายไปด้วยหรอกตายคนเดียว ใช่ไหมต้องสละ เห็นหน้าเราก็บังสกุลเอา ได้ผลนะ เมื่อก่อนนี้ได้ผลนะ <laughs> จริงๆ สละทุกวันหลายๆเดือนหลายๆปีพวกโทรศัพท์ไปเฮ้ยกูเห็นแฟนมึงเดินไปกับใคร มันบอกไงรู้ป่ะกูสละไปแล้ว จบเลย ไม่มีอาการอะไรเลย รองเท้าเหมือนกันเวลาเราถอดเนี่ยสละเลย ใช่ไหมพอกลับมาจะใส่อ้าวหายแล้ว อาการนิ่งเลยนะ สละแล้ว นี่คือ ง่ายๆไม่ยาก ไม่ใช่ว่าโอ้โหรีบโทรศัพท์รีบโอ้โห ใช้เวลาหลายชั่วโมงเนี่ยมันกินธาตุขนาดไหนอะ จิตมันวนวายกระวนกระวายโอ้โหมีความโกรธโกรธอย่างเดียวไม่พอนี่อาฆาตพยาบาทไปโน่นแหละ ไอ้ตัวจุดประกายคือตัวโกรธนี่นะฮะโกรธบ่อยๆเนี่ยโกรธบ่อยๆเนี่ย มันพยาบาทนะฮะ พยาบาทอาฆาตไปโน่นนะมันยาวนะฮะ นี่คือต่อภพชาติไปแล้ว ตัดมันซะ ตัดจุดเลย สละแล้วจบ <laughs> ง่ายไหมแม่ชีเนี่ยเวลาอาบน้ำอย่าลืมนะ เวลาถอดแว่นน่ะ สละแว่น <laughs> เวลาจะใส่ก็บังสกุลเอา ชีวิตของข้าพเจ้ามีอยู่แค่นี้จบ เพราะนั้นหลวงตาออกมาจากวัดนะสละไปแล้ววัด ไม่ใช่ของ เราของคนส่วนรวม ใครจะขโมยอะไรก็ขโมยไปไม่ว่าอะไร อ้าวก็สละแล้ว <laughs> ใช่ไหม